สวัสดีจ้า
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมาพบพ้อกับเราสองคนครับ
มาจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้พาพี่น้องมากินตำเกาเหลาหนวดหมึกจ้าพี่น้องจ้า จวดจัดยามมื้อเที่ยง มาเด้อพี่น้อง ตำหนวดหมึกกระดองหน่อย
ใส่มือแล้วท่าน เปิดให้มา
เผ็ดเปรี้ยวหวาน หวานแฮง อวบ
ปลาหมึกก็กรุบๆ พอดีแล้ว
ยำง่ายพลอยๆ หนวดหมึกกระดอง
มาเด้อพี่น้องเด้อ
หวาน
พี่น้องท่านใดสนใจครีมขาวใส ทักเข้ามาสอบถามได้เด้อพี่น้องเด้อ
บักนาว แซ่บ
รวมไวๆ มาละ ผักบังมา
ยอดอวบแฮง ลืมบอกให้ใส่เปลือกบักนาวหลายๆ หอม
คันแต่เปลือกมันใส่มัน เอาหน่วยมันถิ่ม
เปลือกบางฟันบางๆ
กรุบกรุบกรุบ
ยำง่ายเนาะ หนวดหมึก หนวดหมึกสายมันจังหยาบจังไง
วันนี้บอกว่าวันที่ 11 เฮ้ย
คือว่าพายุ <laughs> อย่าเปรียงๆ อยู่
มามื้อแลงบ่ อยากได้อยู่ฝน แต่บ่อยากได้ลมเนาะ <laughs> มื้อนั้นลมแฮงคักพี่น้อง ต้นยางว่าแม่นสินอนราบไปกับอันพื้น
อย่าลม โอ้ย จ้องไว้อยู่
<laughs> ใหญ่ติเนาะ มักกินฮากบ่ บ่มักยอด
มันกรอบ
บ่หวาน เขียวอ่อนอยู่ เก็บได้อยู่นี่วะ
แม่เก็บเมื่อวาน
นั่นตัดใบออกนี่ หก พอดีซุปเลย อ่อน
กรอบกรึบๆ ยังไง เอาเลยดิ
จวดพี่น้อง ขอท่า คำสุดท้าย
เอาพี่น้องจ้า คลิปนี้ก็ต้องกราบขอบคุณขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาให้การติดตามรับชม คลิปมื้อนี้ก็จวดจ้าดยามบ่ายพี่น้องจ้า ส้มตำแซ่บๆ ตำหนวดหมึกพี่น้องบ่ได้กินโดนแล้วนะคะ เอา สำหรับมื้อนี้สิได้ขอตัวลาพี่ลาน้องไปแล้ว
ไว้พ้อกันคลิปหน้ามื้อหน้าครับพี่น้อง
สำหรับมื้อนี้ค่ะ ไปแล้ว สวัสดีจ้า
ครับ